การแบ่งปันเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่แบ่งปันแบบนี้ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างครับหลังมีหนุ่มคนหนึ่งที่จังหวัดเลยเป็นห่วงญาติตัวเองที่ติดยาเสพติดแต่ว่าถูกกักตัวเนื่องจากติดโควิดด้วยหนุ่มคนนี้ก็เลยพยายามลักลอบเอายาบ้าไปให้ญาติสุดท้ายถูกตำรวจรวบตัวครับ ตำรวจสภ.วังสะพุงจับกุมชายวัย ยี่สิบห้า ปีที่ก่อเหตุนำยาบ้าไปให้ญาติที่ติดเชื้อโควิดและถูกกักตัวอยู่ในศูนย์แยกกักตัววังสะพุงจังหวัดเลยนะครับ โดยเจ้าหน้าที่เห็นหนุ่มรายนี้มีพฤติกรรมผิดปกติครับเดินลับๆล่อๆก่อนจะเข้าไปฝากของให้กับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทางเจ้าหน้าที่จึงขอตรวจค้นจนพบยาบ้าซุกอยู่ในกล่องยาสีฟันมัดรวมกับข้าวของเครื่องใช้ประจำตัวเพื่อตบตา สุดท้ายหนีไม่รอดนะครับโดนจับในที่สุด ผู้ต้องหารับสารภาพว่ายาบ้าเป็นของตัวเองครับไปซื้อมาจากคนรู้จักที่จังหวัดขอนแก่นโดยเอามาเสพแล้วส่วนหนึ่งแล้วเห็นว่ามันเหลือก็เลยเอาไปให้ญาติที่ติดโควิดได้เสพบ้างเพราะกลัวว่าจะขาดยา ตำรวจจึงนำตัวไปโรงพักดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ